ผู้หญิงจะมีโอกาสแตกแยกและเลิกกับสามีกับคนรักเพราะตัวคุณนั้นเป็นคนสร้างปัญหา
สำหรับแฟนๆ YouTube นะครับ อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อคุณจะไม่พลาดความรู้ดีๆ ที่ผมจะนำมาเสนอคุณ อย่าลืมนะครับ
คนเกิดปีหนูในเดือนนี้จะมีปัญหาเรื่องของเฮง เฮงจากการลงทุนติดต่อพบปะเจรจาเฮงด้วยเสียกัวเกิดสองตัว หนึ่ง จะมีการทะเลาะวิวาท ผู้หญิงจะมีโอกาสแตกแยกและเลิกกับสามีกับคนรักเพราะตัวคุณนั้นเป็นคนสร้างปัญหา ทำงานอยู่จะมีโอกาสตกงานนั่นหนูเดือนนี้กระทบแปลว่าเราถ่ายเทจนตัวเองหมดแรง รวบรวมคำพยากรณ์ง่ายๆตกงานอกหักโดนใส่ร้ายและเสียทรัพย์ นั่นคือคนเกิดปีหนู มาต่อคนเกิดปีวัวครับคนเกิดปีวัวเจอชิกสัว ชิกสัวกับเจี๊ยกัวต่างกันชิกสัวคือคนดุร้าย ถ้าเจอตำรวจแบบตำรวจรีดไถ ถ้าเจอ อันธพาลแบบอันธพาลเอาเรื่องเพราะนั้นความรับผิดชอบจะมากขึ้นอึดอัดทำอะไรก็ติดขัดเหมือนคนถูกขีดวงจำกัด ให้ไม่ได้ออกจากอยู่ตรงไหนให้ทำตามกฎอย่างนี้แต่ให้สำเร็จให้ได้นี่คือความกดดันที่คนเกิดปีวัว เกิดขึ้น รวบรวมแล้วสุขภาพจะไม่ค่อยดี ป่วยมีความเครียดหลงหลงลืมลืมเขาเรียกว่าเจอหมั่งซิงเขาอีกตัวหนึ่ง การทำงานเหมือนคนจ้องพอจ้องเราเกิดความผิดพลาด 30 ลิขิตฟ้า 70 คุณยังเอาชนะได้ อันนี้คุณต้องแก้ไข เรามาดูคนเกิดปีเสือครับคนเกิดปีเสือเจอเกียบชัย แหมเดือนนี้ เสือเจอพวกกันเอง เข้ามากระตุ้นให้อยากจะทำ พูดให้อยากจะได้เราก็อยากจะร่วมมือกับเขาแต่มันเกียบใช้มันพร้อมที่จะแย่งลาภ ดังนั้นคนที่เข้ามาในชีวิตเราเดือนนี้มากกว่าปกติ ให้ต้องจดจำและระวังอย่าไปเชื่อมันมาก ย้อนกลับผมรวบรวมคำพยากรณ์ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลง ครอบครัวร้าวฉานเพราะงานของเขากับคนที่เข้ามาต้องระวังนะครับสุดท้าย ธุรกิจหุ้นส่วนที่เคยไปด้วยดี จะมีปัญหา ต้องระวังเป็นอย่างยิ่ง นั่นเสือครับ ผมมาต่อมังกรครับอ้าวกระต่ายก่อนแหมแทบลืม ปีตัวเองซะด้วย กระต่ายนี้มาเจอปีเกียง กระต่ายสองตัวเจอกระต่ายด้วยกัน เจอป่าไม้ใหญ่ คนกันเองเข้ามาทั้งนั้นนะไม่ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงที่เคยเข้ามาเนี่ยพวกเดียวกัน โอกาสทองความไว้เนื้อเชื่อใจนั้นมีมาก คุณจะหลงไหลไปกับคำอะไรต่างๆที่เขาเข้ามานะครับแล้วเป็นปีทับตัวปีคุณเองอีก อันเนี้ยนึกสร้างความมั่นใจให้ตัวเองลืมไปทุกอย่าง ต้องระวังครับศัตรูมาโดยไม่รู้ตัว ครับอุปสรรคเยอะครับ คิดก่อนทำ คุณจะมีโอกาส ได้อะไรสองอย่างแต่ถ้าคุณไม่ดื้อ จำไว้นะครับใจเย็นๆมันได้ก็ได้ไม่ได้ก็จะไม่เอาสุดท้ายจะได้แต่ถ้าคุณดื้อแสดงตัวว่าจะนั้นคุณจะกลายเป็นคนพ่ายแพ้ พยากรณ์นะ
เอาละครับ แล้วอย่าลืมพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งและกดแชร์ช่องของผมที่ข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ